สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้วงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวรูปแบบนี้ แนวทางของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้านะครับที่เข้า หวยออกเก้าเก้าศูนย์งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา เด่นบนของอาจารย์ได้หนึ่งกับสองทุกท่านหนึ่งกับสอง มาลุ้นกันตัวไหนจะมาวิน ตามนี้ครับเด่นบนมาตัวของอาจารย์วันชัย ต่อมาจะเป็นแนวทางบนมาตัวเลขเด่นสามตัวของแอดน้ำค้าง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้าที่เข้า งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาบนมาตัวของอาจารย์ได้ สองหนึ่งสามทุกท่านสองหนึ่งสาม วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างนะครับ หนึ่งทับสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสี่ตัวรูปแบบนี้แนวทางของแอชนะพล งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าสองตัวนะครับมีเก้าอ่า เก้ากับศูนย์เนาะก็มาครบบนเลยนะครับหวยออกเก้าเก้าศูนย์ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หนึ่งธันวาคมสูตรของอาจารย์ได้ห้าหกเจ็ดเก้าทุกท่านงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ห้าหกเจ็ดเก้านะครับสูตรนี้ของอาจารย์ อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ สูตรนี้งวดก่อนของอาจารย์มีเลขเก้า สถิติ แปดงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับงวดใหม่ก็คือใบนี้ท่านผู้ชม สูตรของอาจารย์ได้เก้าศูนย์สามนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ แนวทางของแอดชนะพล ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสองตัวรูปแบบนี้ของแอดระเด่น งวดที่ผ่านมาผมลงให้โค้งสุดท้ายเลยนะครับในแถบชุมชน สูตรของอาจารย์เข้าสองตัวเลยนะครับก็คือเก้ากับศูนย์ มาครบบนนะครับหวยออกเก้าเก้าศูนย์เนาะ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสูตรของอาจารย์ได้แปดกับเก้าทุกท่านแปดกับเก้า งวดที่ผ่านมาผมลงให้งวดแรกนะครับ ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดเกษตรนาย่าหนุ่มราชเทวี งวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์ ก็มาครบบนเลยนะครับมีเก้ากับมีศูนย์ เก้าเข้าร้อยกับเข้าสิบศูนย์เข้าหน่วยสี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดครับ ใครรอสูตรนี้แคปหน้าจอให้ไวนะครับ เด่นบนระยะยาวเลขติดบนสามตัวของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดกัปตัน สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสอง ใบนี้เด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางร้อยสิบหน่วยสองสูตรทุกท่าน ตัวชนก็คือห้ากับเก้านะครับห้ากับเก้าก็เป็นที่มาแนวทางเด่นบนเนาะ สูตรทั้งสองของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่าง ในส่วนตรงนี้นะครับ ได้ห้าเจ็ดเก้ากับ เก้าหนึ่งห้า แนวทางของแอดกัปตัน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนบวกคู่โต๊ดงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าหนึ่งคู่นะครับก็คือเก้าศูนย์ งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาอาจารย์บอกว่าชนที่เลขสองครับ คู่โต๊ดของอาจารย์ก็ตามนั้นเลยทุกท่าน สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสองแล้วก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นบนบวกคู่โต๊ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างคู่คี่ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวานี้สูตรของอาจารย์ได้เลขคู่นะครับก็จะมีหกแปดศูนย์สองสี่ ถัดมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยบนของแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลขเก้า สถิติเจ็ดงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดเลยนะครับไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรหลักร้อยของอาจารย์ได้เก้าสี่ศูนย์ สามตัวทุกท่านหลักร้อย แคปหน้าจอไปดึงตัวเด่นกันดูครับ ลุ้นกันดูเนาะตัวไหนจะอยู่หลักร้อยบน แนวทางของแอดยืนใบเขียว ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดแสงเดือน งวดใหม่นี้อาจารย์ใจดีลงให้ก่อนนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าสองตัวนะครับมีเก้ากับศูนย์เข้าสิบกับเข้าหน่วยกันเลยทีเดียวเชียว งวดใหม่ก็คือใบนี้สูตรของอาจารย์ได้หนึ่งสองสามเก้าทุกท่านหนึ่งสองสามเก้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ วันที่งวดใหม่ชัดเจนอยู่ด้านล่าง หนึ่งทับสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาจะเป็นแนวทาง สอนบนเลขเด่นสี่ตัวของหลวงปู่ชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเก้าเข้าหลักสิบ สองงวดหลังสุดเข้านะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาสูตรสอนบนของอาจารย์ได้สี่ห้าหกแปดครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ วันที่อยู่ตรงนี้นะครับสูตรของอาจารย์ได้สี่ห้าหกแปด ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของหลวงปู่ชัยใบนี้เป็นข้อมูลเด่นหน่วยบนเลขเด่นห้าตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้อยู่นะครับ แนวทางของอาจารย์ก็มีศูนย์เข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรเด่นหลักหน่วยของอาจารย์ได้สองสี่ห้าหกแปดนะครับ สองสี่ห้าหกแปด ใครตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาถ้าไม่ชอบอย่างไรก็ผ่านนะครับเป็นเพียงแนวทางของอาจารย์เท่านั้น ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่โต๊ดบนของอาจารย์นะครับอาจารย์มีแนวทางมาให้ หกคู่ด้วยกันวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้า ฝั่งทางซ้ายมีสี่หกแปดหกเก้าหกฝั่งทางขวามีสี่หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ทุกท่าน อีกหนึ่งข้อมูลของหลวงปู่ชัย ถัดมาครับก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ ผมไปได้มานะครับก็นำมาแบ่งปันทุกท่านงวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงนะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขศูนย์เข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สองสี่หกนะครับสองสี่หก ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัวของแอดวูด งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าจริงนะครับมีเลขหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ได้ลงให้นะครับผมลงก็จะเป็นเลขชุดทุกท่าน งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปดศูนย์นะครับหกเจ็ดแปดศูนย์ แนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัว มาต่อกันที่แนวทางหลักสิบล่าง เลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขหนึ่ง งวดใหม่ได้หนึ่งสามเจ็ดทุกท่านหนึ่งสามเจ็ด ตามนี้ครับ แนวทางหลักสิบล่าง มาต่อกันที่แนวทางของแอดใต้ฟ้าทุกท่านงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายเลขรูดของอาจารย์ก็มีเลขศูนย์นะครับ ที่เข้าเนาะส่วนเลขชุดไม่มีเก้าศูนย์ครับเลขชุดหลุดไป งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์บอกว่ารูดเก้าทุกท่านรูดเก้า เลขชุดสองตัวของอาจารย์ ก็จะมีเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกแล้วก็เก้าแปดครับ ชอบตัวเลขของอาจารย์กันได้หมดเลย มาต่อกันที่แนวทาง รูปแบบนี้ครับ เป็นแนวทางรายละเอียดทุกท่านสลากสัญจรนครราชสีมานะครับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีรายละเอียดของจังหวัดนะครับ แคปหน้าจอได้เรียงดูได้ทุกท่านขอขอบพระคุณอาจารย์ใจดีทำแบ่งปันด้วยนะครับ อีกใบหนึ่งก็คือใบนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ